น้องบีมเด็กบ้านสาลีแม่คือเจ๊จอยเสียงดังปานลำโพงมีชีวิตเข้าเทคนิคเรียนช่างอิเล็กซ่อมคอมแต่พังกว่าคอมคือหัวสมองตัวเองอะดิยกไขควงบอกวันนี้จะซ่อมพอร์ตแต่เสียบผิดรูไฟแลบจนมดหนีลูกค้าสั่งฟอร์แมตแม่งเผลอลบ BIOS สุดท้ายส่งคืนพร้อมโน้ตขอให้โชคดี บีมบอกเพื่อนกูเทพด้านวงจรแต่สายลำโพงไปติดกับปุ่มเปิดพัดลมเปิดทีวิ่งหนีลมปั่นหัวตัวเองร้องว่าคอมรันเร็วเพราะมีพลังหมุนติ๊วตูดซ่อมคอมเสร็จวางไว้นิ่งๆแต่พอสักพักเสียงดังปุ้งตกใจวิ่งบอกลูกค้าไม่ต้องตกใจนี่คือระบบปลุกใจคอมกูคือระเบิดเวลาพร้อมปลุกให้ตื่นไฟไอ้เสี่ยวบีมองซ่อมคอมยังไงไม่รู้แต่เสียงตรงที่มันเล่นคอมอยู่บนภู ลูกค้าถามว่ามีประกันไหมน้องบีมตอบมีฮะประกันใจและความฮาพี่ช่างบอกน้องบีมมึงอย่าเพี้ยนมึงซ่อมคอมให้เขาไม่ใช่เอาไปเล่นเทียนแต่บีมบอกกูสายฮาร์ดแวร์แต่จะเต็มเปิดฝาเคสโอแล้วตะโกนนี่คืออันติเมช่างเล่นบอร์ดเด็ดพอร์ต ยู เอส บี หายทั้งแผงแต่บอกว่าไม่ต้องใช้บลูทูธกำลังมาแรง หาแค่ไหนทำได้ทุกทีเพราะไอเสียวมันดังทั่วเทมีแผ่นเด็กนี้บีมบอกกันฮะฮะเออฮะพร้อมเสียงเอฟเฟกต์ฮาโอ้ยเสี่ยวบีมอมซ้อมคอมพังเป็นกิจวัตรแต่ตอนน่ารักแม่งทะลุแรงทะลุแบกขัดลมเปิดทีวิ่งหนีลมปั่นเถอะครับมันจะทำให้คุณหัวเราะแทนจะได้งานกลับนี่คือศิลปะไม่ใช่ความพังไอเสี่ยวอิเล็กซ่อมคอมอึมทุกเครือ รับไหมครับเจ๊จอยบีมเวอร์ชันสองสิบ four not found.